สวัสดีครับ เดี๋ยวบทนี้นะครับ ผมจะมาสอนการติดตั้ง CISCO ASA Firewall บน G N S สาม V M นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีตัวนี้นะครับ ไปหาไฟล์ A S A V มาก่อนนะครับ จะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ ของผมมีตัวเวอร์ชันเก้าแปดหนึ่ง นะครับ จากนั้นคุณต้องเป็นนามสกุลนะครับ .qcow สอง เนี่ยนะครับ หาไฟล์นี้มาก่อน ไฟล์นี้ต้องไปซื้อในเว็บ Cisco นะครับ หรือถ้าใครมีความสามารถ search ใน Google น่าจะเจออยู่นะครับ เอาเวอร์ชันตัวนี้ หรือจะสูงกว่าก็ได้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น โอ เอส ทั้งหมดคือเป็น โอ เอส นั่นเอง อันที่สองที่ต้องมีคือตัวโปรแกรม G N S สาม นะครับ G N S สาม ตัวติดตั้งก่อนนะครับบนเป็นเวอร์ชันนี้แล้ว สามจุดสอง นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องมีก็คือ VMware VMware เนี่ยต้องไปโหลดไปโหลดตัว G N S สาม V M มาก่อนนะครับ G N S สาม V M มาก่อนแล้วก็มาเปิดมาเปิดขึ้นมาให้อย่างนี้ก่อนก็ขึ้นเปิดขึ้นมา แล้วก็มีการ setup มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สตาร์ทขึ้น เบื้องต้นผมให้ดูตรงนี้ edit แล้วก็ preference นะครับ ตรงส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เบื้องต้นไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ G N S สาม V M นะครับ โอเค อ่ะต่อนะครับ ก็มีทั้งหมด สาม อย่างคือมีตัว โอ เอส นะครับ มี G N S สาม แล้วก็ G N S สาม V M ที่รันบน VMware นะครับ เปิดประเภทนี้ได้ตามนี้แล้วนะครับมาเริ่มต้นเลย ก็มาที่ง่ายสุดนะครับ มากดตรงรูปเราเตอร์ หรือตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้นะครับ สักอันหนึ่งนะครับเอาตรงเราเตอร์กัน ให้มาข้างล่างนี้ครับ new template new template พอ new template เสร็จปุ๊บ เลือกตัวบนสุดนะครับ install an appliance for G N S สาม server นะครับ กด next กด next นะครับ แล้วก็เลือก firewall พอจะติดตั้ง CISCO A S A Firewall นะครับ ต้องเลือกเป็น CISCO A S A V นะครับ Q M U พอเลือกเสร็จกด install นะครับ install ก็ดูนะครับ install appliance on G N S สาม V M recommend นะครับ กด next นะครับ โอเค อันนี้ใช้ค่า default ได้เลย หรือตัวนี้ใครเลือกให้เหมาะสมกับเครื่องตัวเองนะครับ ของผมเป็น หกสิบสี่ บิต ก็กด next เลยนะครับ ตอนนี้มันก็จะสแกน สแกนในเครื่อง เนื่องจากว่าของผมเนี่ย ผมทำไปแล้วเจอแล้ว แต่ถ้าสำหรับบางคนไม่เจอเนี่ย ก็ไปกด import นะครับ import ปุ๊บ แล้วก็ไปเลือก ที่เราเอาไฟล์นี้ไว้ตำแหน่งไหนนะครับ ก็ไปเลือก ผมก็ไป browse นะครับ รู้สึกผมจะใส่ไว้ใน E V E นะครับนะครับ ก็กด open นะครับ พอเสร็จปุ๊บ ก็กดนะครับ มันจะ copy อัปโหลดเข้าไป ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ผมทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะ หากลืมบอกไปติดตั้ง เอ เอส เอ นี้ต้องมีแรมเหลือขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งจิกนะครับ สองจิกขึ้นไปยิ่งดีเพราะ ตัว เอ เอส เอ ต้องใช้แรมประมาณหนึ่งจิกนะครับประมาณหนึ่งจิกนะ โอเคครับถ้าได้นะครับจะขึ้นเหมือนข้างบนนะครับเห็นไหมครับ ดูข้างบนนี้เป็นเขียวๆ ready แล้วกดอีกทีหนึ่งปุ๊บกดเลือกนะครับแล้วก็ค่อยกด next ไป นะครับเขาบอกว่า you like to install CISCO เอ เอส เอ เวอร์ชัน เก้าจุดแปดจุดหนึ่ง ไหมกด yes นะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยก็กด finish ได้เลย นะครับแล้วก็ template success create โอเค อันนี้เป็นการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปดูว่า มีจริงหรือเปล่าไปกดดูปุ๊บ นะครับ อันนี้ยังเอ่ย เอ เอส เอ อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่นี้นะครับ Cisco เอ เอส เอ อ่ะลองลากมาวางดู นะครับ วางดู การทดสอบก็ จริงๆจะเอาอุปกรณ์ตัวอื่นมาต่อพ่วงดูก็ได้นะครับ นะครับเอาตัวผมมีนะผมมีหลายตัวเลยจะมาต่อดูก็ได้ นะครับลองวางดู เล่นๆนะครับ ลากสายดู โอเคครับอันนี้เป็นพอร์ตจิกะบิตนะครับ เอามาลากวางแต่ยังไม่ต้องสตาร์ทก็ได้นะ มาลากวางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะสตาร์ทขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมจะสตาร์ทแค่ตัว Cisco เอ เอส เอ นะคลิกขวานะครับสตาร์ทดู นะครับเห็นไหมครับเนี่ยเขาบอกว่า ใช้งานประมาณหนึ่งจิกนะครับหนึ่งจิกนะ ของผมตัวนี้ใช้งานไปแล้วเยอะพอสมควรนะครับ แรมไม่พอ นะครับ รอบูตแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ถือว่าผมเปิดโปรแกรมหลายโปรแกรม เดี๋ยวลองดูนะครับ คอนโซลไปก่อน นี่ยังบูตบูตอยู่ นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ใช้แรมเยอะนะครับ ประมาณหนึ่งจิกนะครับ ของผมมีเตือน โทษทีครับ เขาบอกว่า require สอง สองเมกไอ้สองจิก โอเค เอ เอส เอ ก็ดึงใช้แรมสองจิกนะครับ โทษทีนะครับบอกนะครับ require สองจิก of RAM to run ตอนนี้แต่ว่าเครื่องของแรมหนึ่งจิก ก็ยังพอบูตขึ้นได้ นะครับ แต่ถ้าบูตขึ้นได้เนี่ยมันจะขึ้นเป็น Cisco เอ เอส เอ ขึ้นมาเลย อันนี้เรารอบูตแป๊บหนึ่ง ใช้แรมเยอะพอสมควร โอเค บูตอยู่นะครับ บูตอยู่ เอามันบูตไปก่อน ผมต้องเพิ่มเติมว่า ตรงนี้ใช้ใช้แรมนะ สองจิกนะครับ ที่เขาฟ้องเมื่อกี้นะครับ จี บี C ครับ ปล่อยให้มันบูตไปก่อน อันนี้เป็นเป็น firewall นะครับ Cisco เอ เอส เอ นะครับ เป็น firewall Cisco เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเรื่อง firewall ก่อน firewall ก็ต้องแบ่งเป็นโซนนะครับ ผมโชว์ interface ให้ดู อันนี้เป็น Gigabit สองจุดสี่ Gigabit บูตนั้นพอมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ขึ้นว่า Cisco เอ เอส เอ นะครับ Default เนี่ยไม่มี password นะครับ Enable ได้เลย โอเคสำเร็จนะครับ บูตขึ้น ผมลองโชว์เวอร์ชันดูนิดหนึ่ง นะครับโชว์เวอร์ชัน นะครับให้ดู นะครับ โอเค ใช้ได้เลย โชว์ running ให้ดูด้วย <coughs> นะครับ command จะคล้ายๆในเราเตอร์นะครับทางเราเตอร์ นะครับ ตรวจสอบนิดนึง dir ดูนิดนึง โอเค ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ โอเคครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ การติดตั้งนะครับ ไม่ยาก ติดตั้งไม่ยากเท่าไหร่ ก็ลองดูนะครับ แต่น้ำอีกนึงงานต้องเยอะนะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงได้ความรู้พอสมควร ติดตั้งสำเร็จนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันในวิดีโอตัวต่อไป สวัสดีครับ